มาดูเรื่องราวของบอลไทยยูไนเต็ดนะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของวัชระ บัวทองค่ะนายทวารคนนี้นะคะใครก็ทราบดีว่าเป็นสายแรปเปอร์นะคะแล้วแต่งเพลงนั้นจะเพราะขนาดไหนติดตามในบอลไทยยูไนเต็ดค่ะ
จากสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า นักเตะไทยหลายรายได้รับผลกระทบจากเงินค่าเหนื่อยที่ลดลง ทำให้พวกเขาต้องหันไปหารายได้เสริมด้วยการขายของทางออนไลน์ เพื่อนำเงินมาทดแทนในจุดนั้น แต่ในรายของวัชระ บัวทอง นายทวารของการท่าเรือ ได้ใช้เวลาว่างนี้ทำในสิ่งที่ชอบตั้งแต่วัยเด็ก ด้วยการแต่งเพลง วัชระบอกว่าเขาชอบเขียนจดบันทึกเรื่องราวต่างๆ และบวกกับที่บ้านเป็นมโนราเลยทำให้ชอบและซึมซับที่จะนำมาขับร้องในสไตล์ของเขา
ที่บ้านผมเป็นมโนราแล้วก็ผมก็ฟังเสียงขับกลอนเสียงดนตรีมาตั้งแต่เด็กแล้วก็หน้าบ้านผมเปิดคาราโอเกะด้วย ก็ได้ได้ได้คลุกคลีกับดนตรีมาตั้งแต่เด็กก็ ก็ผมเป็นคนชอบชอบชอบเขียนเรื่องราวแต่ว่าเขียนเป็นกลอน ก็เหมือนใส่ทำนองไปให้เป็นเพลงอะไรเงี้ยครับเก็บไว้ จนมาเนี่ยจนมากรุงเทพผมได้เริ่มทำเพลงแบบจริงจังๆแบบเป็นเพลงจริงก็ตอนอยู่ท่าเรือครับทำเป็นเป็น เพลงเซอร์ไพรส์มาดามแต่ก็เริ่มจากแต่งกลอนแล้วก็มาทำเป็นเพลงเซอร์ไพรส์วันเกิดมาดามอย่างเงี้ยครับ
และในช่วงที่ผ่านมาเขาก็ได้ทำเพลงต่างๆออกมา แต่ตอนนี้มีเวลาว่างก็เลยนำบทเพลงที่เขียนไว้เมื่อ สองถึงสาม ปี กับเส้นทางแกนที่เป็นเรื่องราวชีวิตของเขาในวัยเด็ก ที่ต่อสู้กับการเล่นฟุตบอล และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเยาวชนในการต่อสู้บนเส้นทางนี้
เขียนเป็นกลอนมาตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้วครับเนื้อเนื้อหาเพลงนี้แต่ผมยังหาดนตรีไม่ได้เพราะผมทำเองแล้วผมยังยังไม่เก่งผมก็ทำมั่วๆเรื่อยๆจนเพิ่งมาได้ดนตรีครับแล้วก็เป็นเส้นทางแบบว่าจะเล่าแค่ชื่อบอกว่าเส้นทางที่แบบว่าเส้นทางจากจากจากศูนย์ไปถึงสิ่งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ผมว่าแกนของผมหมายถึงว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ผมหยิบเรื่องตอนม สี่มาที่ผมท้อเพราะผมเข้ามากรุงเทพท้อเพราะไม่มีตังค์ที่จะอยู่อะไรเงี้ยครับ ก็อยู่ก็มีจุดพลิกผันโอสถมาให้เซ็นสัญญาแล้วก็ให้เงินเดือนแล้วก็ แต่ว่าไม่ต้องมาซ้อมนะให้อยู่อัสสัมไปก่อนให้เรียนจนจบม หกค่อยมาซ้อมอย่างเงี้ยนั่นคือเรื่องราวในเพลงเส้นทางแกนครับ
แล้วตัวฉันต้องไม่พ่ายแกนสปอร์ต Help me at บี เค เค I can find กลับบ้านไม่ได้ ถ้าข้างหลังไม่มีความ
โดยหลังจากนี้วัชระ บัวทองก็หวังที่จะทำเพลงสไตล์นี้ต่อไป แต่เขาคงโฟกัสไปที่การเล่นฟุตบอลเป็นหลัก เพราะในทุกฤดูกาลที่ลงเล่นก็ต้องการคว้าแชมป์หรือพาทีมประสบความสำเร็จ
จะทิ้งความฝันแล้วหันหลัง